สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายน การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนถึงวันที่ 15 มีนาคม 2565 หัวหน้าเจ้านายนะคะโยนงานมาให้ท่านทำคืองานที่ผู้อื่นเขาทำไม่ได้โยนมาให้ท่านทำแทนเพราะว่าศักยภาพของท่านท่านทำได้ท่านก็มีความจำเป็นที่ต้องทำงานแทนผู้อื่นนะคะงานที่ปรึกษางานแก้ปัญหางานที่อยู่เบื้องหลังท่านมีโอกาสทำงานกับผู้มีอำนาจจะเจรจาอะไรบางอย่างต้องระมัดระวังเข้าไว้นะคะมีโอกาสที่จะการเจรจาเกิดความผิดพลาดได้การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะชาวราศีสิงห์ท่านต้องบริหารจัดการให้ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ไม่ควรประมาทสภาพคล่องในการเงินของท่านก็จะสามารถที่จะไปได้รอดตลอดทั้งเดือนนะคะความรักคนโสดพบเจอคนถูกใจเป็นคนมีฐานะมีการศึกษาดีแต่อายุน้อยกว่าท่านนะคะอาจจะเป็นเด็กอายุน้อยกว่าท่านนะคะอยู่ในแดนไกลหรือมีครอบครัวมาแล้วหรือผู้ร่วมงานที่ท่านเคยทำงานอยู่นะคะอาจจะไปถูกอกถูกใจเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็เกิดความประทับใจรักใคร่กันก็อาจจะเป็นได้สำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะคนมีคู่มีโอกาสเดินทางไกลร่วมกับคู่ครองคนรัก แล้วก็มีช่องทางในการหาเงิน ด้วยนะคะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เดินทางไปเที่ยวกับคู่ครองคนรักก็มีช่องทางในการทำมาหากินมีธุรกิจเกิดขึ้นในดวงชะตาเพราะว่าช่วงนี้คู่ครองคนรักของท่านทำตัวน่ารักมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันแต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะอาจมีปากเสียงให้ระวังการทำสัญญาเอกสารท่านอาจจะโดนโกงได้นะคะเพราะว่ามันมีกลโกงเกิดขึ้นในชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะมีโอกาสที่จะมี โดนโกงอะค่ะแล้วก็จะมีโอกาสมีโชคเกิดขึ้นกับหุ้นส่วนคู่ครองเพศตรงข้ามกับในดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะในเดือนนี้ข้อควรระวังก็คือระวังเอกสารสัญญาต่างๆจะเกิดการผิดพลาดให้ระวังการมีปากเสียงมีโอกาสที่จะเสียชื่อมีศัตรูในที่ทำงานของท่านนะคะวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม 2565 ถวายเครื่องครัวเครื่องปรุงอาหารให้กับวัดคือวัสดุอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ละค่ะแล้วก็ร่วมบุญบริจาคแท้งน้ำที่ก็ใช้บรรจุน้ำคือเก็บน้ำเอาไว้ใช้ยามหน้าแล้งหรือว่า จะเก็บน้ำเอาไว้ใช้ดื่มกินที่สะอาดอะไรก็แล้วแต่นะคะร่วมบุญแล้วก็อุทิศบุญเลยนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจาะจงตัวของท่านค่ะท่านที่ต้องการเสริมดวงชะตาบูชาดวงชะตาพิชัยสงครามกับหมออ้อยนะคะให้โทรเข้ามา 098-855-6364 จะต้องมีวันเวลาและฤกษ์นะคะถึงจะเข้าพิธีได้โทรเข้ามานัดแนะเวลาก่อนหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube และในช่อง TikTok ด้วยนะคะ คลิป 12 ราศีในช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาและในช่อง TikTok ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วง 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ทุกท่านขอความผาสุกเกิดขึ้นในจิตใจเจริญในศีลในธรรมมหาอริยทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงจงบังเกิดขึ้นแก่ทุกท่านทุกคนเทอญสวัสดีค่ะ